ที่เราได้ยินเสียงหึ่งๆนี่ก็จะเป็นเสียงพัดลมไฟฟ้า ซึ่งจะทำงาน ตลอดเวลา คือรถตอนนี้เปิดแอร์อยู่ พัดลมก็จะทำงานแบบนี้แหละครับเรื่องปกติ JAECOO ไฟฟ้านะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ผมว่าเป็นรถที่ ขับได้ สนุก อาจจะมีอารมณ์ของ รถไฟฟ้าซึ่งบางอย่างเราก็ชอบบางอย่างเราก็ รู้สึกอึดอัด นะครับอย่างช่วงล่าง โอเคช่วงล่างยังไม่ไม่เนียนเท่าไหร่สำหรับผมนะ แต่ว่าเรื่องของ ความแม่นความคมของพวงมาลัย เรื่องของเบรกอะไรอย่างนี้ผมผมเชื่อใจ ผมว่าโอเคเลย ดูเส้น ข้างลำตัวโอ้โห คือรูปทรงเนี่ยเป็นรถยุโรปแน่นอน นะครับท้ายลาดนิดๆกระจกหน้าใหญ่ กระจกข้างก็ใหญ่ท้ายก็กว้าง ครับมี สปอยเลอร์หลังมี ไฟท้าย แอล อี ดี ครับผมว่านี่โอเคเลย นี่ diffuse ข้างล่าง diffuser ครับเล็กๆสีดำที่ชายกันชนล่าง ช่องเสียบชาร์จจะอยู่หน้าขวา ก็เสียบหัวเข้าไปชาร์จได้เลย ง่าย จอดอยู่ในบ้านก็ง่ายๆเอาหัวเข้า ลงจอดรถแล้วก็เสียบปลั๊ก ไฟหน้าก็จะมี เป็นชุด โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็มี daylight ข้างบนล่าง สองเส้นคู่นะครับส่วน ไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงมุม กับไฟหรี่ วัสดุที่เขาใช้หุ้มคอนโซลก็จะเป็นผ้านะครับ ข้อดีก็คือ ไม่มีการสะท้อนขึ้นบนกระจกเลย แล้วก็ไม่อมความร้อน นะครับ มันจะรู้สึกบ้างเพราะว่าคันนี้เนี่ยไม่มีฟิล์มกรองแสงและแดดที่เผาลงมาก็เต็มๆ แต่ว่ามันจะไม่มีการสะท้อนไม่มีสะท้อนขึ้นกระจกเลย นะครับ เวลาเราขับก็จะค่อนข้างสบายตา พวกแผงประตูพวกมือจับเปิดประตูหรือที่เท้าแขนอะไรก็ต่างๆเนี่ยผมว่าเขาออกแบบมาได้ ลงตัวนะใช้งานวางแขนง่ายเปิดปิดง่ายทุกอย่างง่ายหมดเลย สำหรับผู้โดยสารด้านหลังก็จะมีช่องแอร์มาให้ มีช่องเสียบ ยู เอส บี มาให้ นะครับ หนังรูเหมือนเดิม ช่วยระบายความร้อนไม่อึดอัดไม่อบอ้าว เดี๋ยวเราจะลองพับเบาะมาดูซิลงมาได้แค่ไหน นี่นะครับ พับเบาะลงมาแล้วก็คือ หกสิบ สี่สิบ ข้างหลังเราก็สามารถจะไปเก็บหยิบของได้นะครับ มีคลิปได้น้ำเงินที่ขอบทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ อันนี้จะเป็นจุดที่ หลายคนชอบนะครับ ก็คือสายเบลต์ปรับระดับได้ ซึ่งปัจจุบันนี้รถหลายค่ายก็จะ ไม่มีให้ใช้แล้ว สำหรับ เจ ไฟว์ คันนี้ การ control ระบบต่างๆภายในรถ ไม่ว่าจะเป็นปรับไฟแสงสว่างภายในห้องโดยสาร เพลง ระบบปรับอากาศจะต้องกระทำผ่านหน้าจอมอนิเตอร์หลักเท่านั้นนะครับ ซึ่ง การใช้งานอ่ะ ไม่ไม่ยากเข้าใจได้ง่าย แต่ ถ้าเวลาใช้งานหรือเวลาขับรถไปจริงๆแล้วเนี่ย อันนี้แหละคุณจะต้องทำก่อนที่รถจะเคลื่อนตัวเท่านั้น บนหน้าจอหลักนี่เราก็สามารถที่จะเลือกว่าเราจะแสดงเป็นฟังก์ชันการใช้งาน หรือแสดงปริมาณความจุของแบตเตอรี่ที่ยังเหลืออยู่ก็ได้ ส่วนการปรับที่ชอบหรือสนุกกับมันก็คือเรื่องของการปรับ Ambient Light ซึ่งสามารถจะ control สีได้ตามที่เราต้องการ แม้กระทั่งปล่อยให้มันกระพริบในโหมดดนตรีโหมดอะไรพวกนี้ทำได้หมดเลย มันก็จะรู้ว่าเป็นกลางคืนเขาก็จะติดไฟ ambient มาให้ ทีนี้เราใช้โหมดดนตรีก็จะกระพริบสนุกสนานไปนะครับ ทีนี้เรามาดูไฟหน้าความสว่าง ผมว่าโอเคเลยนะสำหรับไฟหน้า ดูไฟสูงกัน อันนี้ก็จะเป็น Daylight นี่ปิด สุดท้ายนี้เราก็ต้องขอขอบพระคุณบริษัท โอโมดา JAECOO ทีม พี อาร์ ท่านผู้ชมและผู้ติดตามของเราทุกท่าน และโปรดกดถูกใจกดติดตามเราไว้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ